ชะตา
ค่ะสวัสดีค่ะคุณครูทุกท่านนะคะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะวันนี้เราพบกันในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 วันนี้เราพบกันในวันพฤหัสบดีที่เท่าไหร่คะ10เท่าไหร่12 เดือนมิถุนายนพุทธศักราช 2557 นะคะวันนี้เป็นห้องเรียนห้องทับที่เท่าไหร่เอ่ย ทับ1ป.1 ทับ 1 มีนักเรียนทั้งหมดกี่คนละคะเนี่ย38 คน รวมคุณครูฉันทนาอีก 1 เป็นเท่าไหร่30 เท่าไหร่คะ39 รวมทั้งคุณครูด้วยนักเรียน38 รวมกับคุณครูอีก 1 ก็เป็นเท่าไหร่คะ39 เป็นจำนวนที่มากไหมคะ ที่มากไหมมากมายเลยทีเดียวเด็กก็มากคุณครูก็มีแค่1คนเห็นไหมคะถ้าเพิ่มคุณครูตาสิริมาเข้ามาอีก1ก็มีคุณครูทั้งหมดกี่คนละคะ2คนเด็กๆเรียนรู้กันไปแล้ววิชาสังคมศึกษาใช่หรือไม่เด็กๆมีเสรีภาพไหมคะ มีเสรีภาพเด็กๆมีบทบาทสำคัญไหมคะ มีบทบาทที่สำคัญในชีวิตประจำวันนะคะทั้งที่บ้านแล้วก็ที่โรงเรียนด้วยเพราะฉะนั้นบทบาทของเราเราก็ต้องทำไมลูกแสดงให้มันอยู่ในขอบเขตอย่าให้มันเกินเลยหมดความน่ารักนะคะเอาละค่ะวันนี้ เด็กๆน่ารักมากเลยตบมือ1ครั้ง2ครั้ง โอ้ยไม่ดังเลยค่ะตบมือ2ครั้งสิ3 4อ้าวยืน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 
หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายกระทืบเท้าพลัน หากพวกเรากำลังสบายกระทืบเท้าพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่ากระทืบเท้าพลัน หากพวกเรากำลังสบายสงบหัวพลัน หากพวกเรากำลังสบายผงกหัวพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าผงกหัวพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงส่งเสียงดัง หากพวกเรากำลังสบายจงส่งเสียงดัง หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงส่งเสียงดัง
เอาอีกครั้งหนึ่งนะคะพร้อมค่ะปลายทางต้นทาง สะสมคะแนนกันเลยค่ะวันนี้เด็กๆน่ารักมากตั้งใจเรียน
หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายกระทืบเท้าพลัน หากพวกเรากำลังสบายกระทืบเท้าพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่ากระทืบเท้าพลัน หากพวกเรากำลังสบายผงกหัวพลัน หากพวกเรากำลังสบายผงกหัวพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าผงกหัวพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงส่งเสียงดัง หากพวกเรากำลังสบายจงส่งเสียงดัง หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงส่งเสียงดัง
ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ทบทวนกันเลยในเรื่องของจำนวนนับนะคะ เพลงนับนกค่ะขออนุญาตนำเสนอค่ะ
เจ้านกตัวน้อยบินมาหนึ่ง
ใครร้องได้ร้องตาม
นกตัวน้อย
บินมาหนึ่ง
ตัว เจ้าจะบินไปไหนฉันสงสัยเสียจริงๆเจ้าจะบินไปไหนฉันสงสัยเสียจริงๆจิบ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 คูคู จิบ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 คูคู เจ้านกตัวน้อยบินมาสองตัว เจ้านกตัวน้อยบินมาสองตัว เจ้าจะบินไปไหนฉันสงสัยเสียจริงๆเจ้าจะบินไปไหนฉันสงสัยเสียจริงๆจิบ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 คูคู
ร้องตามไปด้วยนะคะทบทวนกันในเรื่องของจำนวนนับค่ะ นั่นก็คือสนุกกับตัวเลขนะคะ
บินมาสามตัว เจ้านกตัวน้อยบินมาสามตัว เจ้าจะบินไปไหนฉัน สงสัยเสียจริงๆเจ้าจะบินไปไหนฉันสงสัยเสียจริงๆจิบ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 คูคู จิบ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 คูคู เจ้านกตัวน้อยบินมาสี่ตัวเจ้านกตัวน้อยบินมาสี่ตัวเจ้าจะบินไปไหนฉันสงสัยเสียจริงๆเจ้าจะบินไปไหนฉันสงสัยเสียจริงๆ
จิบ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 ขู่ขู่อ้าวร้องตามไปด้วย
จิบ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 ขู่ขู่
เอานับเพิ่มขึ้นไปอีกหนึ่งจำนวนค่ะ
ห้าตัว
เจ้านกตัวน้อยบินมาห้าตัว
เจ้าจะบินไปไหนฉันสงสัยเสียจริงๆ
เจ้าจะบินไปไหนฉันสงสัยเสียจริงๆจิบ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 ขู่ขู่อ้าว จิบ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 ขู่ขู่ต่อไปค่ะ
เจ้านกตัวน้อย
บินมาหกตัว
เจ้านกตัวน้อยบินมาหกตัวเจ้าจะบินไปไหนฉันสงสัยเสียจริงๆเจ้าจะบินไปไหนฉันสงสัยเสียจริงๆจิบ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 ขู่ขู่ จิบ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 ขู่ขู่
ต่อไป
เจ้านกตัวน้อย
นับเพิ่มขึ้นไปอีกหนึ่งค่ะ
เจ้านกตัวน้อยบินมาเจ็ดตัวเจ้าจะบินไปไหนฉันสงสัยเสียจริงๆเจ้าจะบินไปไหนฉันสงสัยเสียจริงๆจิบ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 ขู่ขู่ จิบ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 ขู่ขู่
เอาช่วยกันนับค่ะ
เจ้านกตัวน้อยบินมาแปดตัวเจ้านกตัวน้อยบินมาแปดตัวเจ้าจะบินไปไหนฉันสงสัยเสียจริงๆเจ้าจะบินไปไหนฉันสงสัยเสียจริงๆจิบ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 ขู่ขู่ จิบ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 ขู่ขู่ เจ้านกตัวน้อยบินมาเก้าตัวเจ้านกตัวน้อยบินมาเก้าตัวเจ้าจะบินไปไหนฉันสงสัยเสียจริงๆเจ้าจะบินไปไหนฉันสงสัยเสียจริงๆจิบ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 ขู่ขู่
เก่งมากลูกเก่งมาก
จิบจิบจิบขู่ขู่
ต่อไปช่วยหนูแอนนับจำนวนของนกด้วย
เจ้านกตัวน้อยบินมา10ตัวเจ้าจะบินไปไหนฉันสงสัยเสียจริงๆเจ้าจะบินไปไหนฉันสงสัยเสียจริงๆจิบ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 ขู่ขู่ จิบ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 ขู่ขู่
เอาละค่ะปรบมือให้กับ หนูแอนแล้วก็บีบีด้วยนะคะเขาเป็นเพื่อนกันเห็นไหมคะหนูแอนเป็นมนุษย์ใช่ไหมคะส่วนบีบีเป็นอะไรลูก เป็นอะไรคะ อ๋อเป็นสัตว์นะคะเป็นอะไรเอ่ยบีบีเป็นนกใช่ไหม เขาสื่อสารกันเขาพูดคุยกันรู้เรื่องนะคะแสดงว่า มนุษย์เราทำไมลูกรักธรรมชาติแล้วก็รักสัตว์ด้วยรักสัตว์รักไหมรักสัตว์ไหมคะสุนัขรักไหม แล้วนกล่ะคะ ทุกสิ่งนะคะที่มีชีวิตที่หายใจได้ ใช่ไหมคะเราก็ต้องทำไมลูกเราก็ต้องรักถึงแม้ว่าเราจะสื่อสารกันอาจจะรู้เรื่องบ้างไม่เข้าใจกันบ้างแต่ถ้าตามองตากันแล้วเป็นไงเข้าใจไหมคะก็เข้าใจนะคะต้องขอขอบคุณ YouTube ขอขอบคุณบริษัทสกอร่าวิดีโอนะคะที่ได้ให้ความรู้กับเด็กไทยทั่วประเทศเอาละค่ะวันนี้เราได้รับความรู้กันมากมายในเรื่องของจำนวนนับจำนวนนับ 1 2 3 4 5 เป็นจำนวนนับที่เพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่คะ ทีละ1ทีละ1ตามลำดับนะคะเมื่อคุณครูนำจำนวนนับ2ตัวมาเปรียบเทียบกันนะคะจำนวนนับทั้ง2ตัวนั้นอาจจะมีค่าที่เท่ากันก็ได้มากกว่าหรือน้อยกว่ากันก็ได้นะคะถ้าเป็นตัวเลขมากกว่า2ตัวขึ้นไปอาจจะเป็น3ตัว4ตัว5ตัวนะคะ ซึ่งเราเรียกว่าเลขโดดใช่ไหมคะตั้งแต่2ตัวขึ้นไปเราก็สามารถนำมาเปรียบเทียบกันได้โดยการเรียงลำดับจำนวนซึ่งคุณครูได้นำเสนอไปเมื่อไหร่คะเมื่อวานนี้เองเด็กๆยังจำได้กันหรือเปล่าเอ่ยจำได้ไหมคะ จำกันได้แล้วนะคะวันนี้เราก็จะมานำเสนอในเรื่องราวของการบวกเด็กๆเคยเรียนรู้ไหมคะการบวกคืออะไร ทราบไหม นิ้วหนึ่งนิ้วกับนิ้วอีกหนึ่งนิ้วเอามารวมกันเป็นนิ้วกี่นิ้วคะ2นิ้วนิ้ว2นิ้วรวมกับนิ้วอีก1นิ้วเป็นนิ้วเท่าไหร่เอามารวมกันแล้วเป็นนิ้วทั้งหมด3นิ้วนะคะเดี๋ยวความหมายก็จะมีอยู่ในตัวเด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วตบมือ3ครั้งค่ะ ตบมือ5ครั้ง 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 ตบให้ดังกว่านี้ ตบใหม่อีกที